สองพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ทีมเสือภูเขา ปั่นสุข ปั่นเพื่อสุขภาพและความสุข เดินทางพร้อมทีมงาน มาที่อุทยานแห่งชาติน้ำพอง บริเวณของหินช้างสี ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยว ระดับแนวหน้าของภาคอีสานและของประเทศไทย เป็นบริเวณส่วนหนึ่งของเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น ในส่วนที่มีความสวยงามเต็มไปด้วย น้ำ ท้องฟ้า ภูเขา ซึ่งเป็นคอนเซปต์แห่งความสวยงามของธรรมชาติในประเทศไทย วันนี้เดินทางมาสามท่าน ประกอบไปด้วยท่าน สมศักดิ์เลวแซง อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนหนองกระแหล่งกระเดาวิทยา ท่านผู้อำนวยการกฤษลาดศรีสม อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวฝาย และสามท่าน Surapun ชัยสิทธิ์ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนสำราญ ปั่นสุขปั่นเพื่อสุขภาพมาด้วยความรักและความศรัทธา ในการออกกำลังกายในรูปแบบของการปั่นจักรยานเสือภูเขาเสือหมอบ ปัจจุบันนี้ทีมงานของเรามีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ และที่สำคัญทุกท่านมีหัวใจมาด้วยความรักอย่างเต็มเปี่ยมทั้งสองสามท่าน สองท่านนี้สามท่านนี้มีความรักอันบริสุทธิ์ให้กับพี่น้องด้วยดีมาตลอด วันนี้ชมวิวทิวทัศน์อันสวยงาม ท่านใดที่ยังไม่เคยมาท่องเที่ยว ที่หินช้างสีก็ขอเชิญชวนได้มาท่องเที่ยวที่หินช้างสีนะครับ ท่านผู้อำนวยการครับมีความรู้สึกยังไงครับที่มาที่นี่หลายครั้งครับ
อากาศดีมากครับ สดชื่นครับ ได้อากาศที่บริสุทธิ์ และก็ทำให้อารมณ์นั้นสุขภาพจิตนั้นดีมากครับ
โอ้เยี่ยมมากครับเยี่ยมมากครับท่านผู้อำนวยการกิจครับมีความรู้สึกยังไงครับที่มาหินช้างสีหลายรอบแล้วครับ
ที่นี่สวยงามมากครับ ถ้าเรามีโอกาสมาเที่ยวกับมาเลยนะครับว่าสุดยอดเลยครับ สุดยอดสุดยอด
เคยพาครอบครัวมาเที่ยวไหมครับท่าน
อากาศก็ดี ยังไม่เคยครับ
อ๋อ
มาเจอแล้วก็จะนำครอบครัวมามาชม
โอ้
นะ
สาวๆมาเคยมาไหมครับสาวๆเคย ท่านผู้อำนวยการครับเป็นไงครับ มามีครอบครัวมาเคยมาไหมครับ
มาครับผมเอาเอาห้ลานมาด้วย
โอ โอ้นี่สุดยอดเลยครับ
หลานนี่
สุดยอดเลยครับ
เออมามาดูแล้วตื่นเต้นมากเลยเด็กๆ
เอ อ เอ่อครอบครัวเราเป็นไงครับมาแล้วเป็นชื่นชมยังไงให้พวกเราฟังบ้างครับมาแล้วครับ
สดสดสดชื่นครับ มาแล้วอยากมาอีกครับ
โอ้สุดยอดเลยครับนี่ครับคือบรรยากาศที่ทีมงานของเรานะครับ ถือว่าวัยเกษียณอายุราชการแล้ว หรือยังไม่เกษียณอายุราชการก็เชิญท่องเที่ยวนะครับ เป็นกำไรชีวิต วันนี้ทีมงานของเรานำวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมาฝากทีมงาน ขอให้มีความสุขทุกท่านครับ ขอให้มีความสุขทุกท่านครับ
ครับ